มาครับพี่น้องมื้อนี้พี่ดาบสิพามากินหมูบักนาวครับ ไปกินกันเลยครับผม หมูบักนาวต้อง เคียงข้างกับนี่แหละครับ ผักคะน้า ครับ หอมครับหอมบักพริก บักพริกก็สดจากสวนครับ ไปเก็บมา บักพริกเนี่ยก็จากสวนครับคะน้าก็จากสวน ยกเว้นหมูเนี่ยแหละได้ไปซื้อมา นี่ครับพริกเขียวสดๆ ครับ ผักก็สดเลยครับหวาน คุยพริกใส่กัน เพิ่มความเผ็ด ดูดนิ้ว ว้ายเผ็ด ขายบ่ได้ครับเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำเก๊กฮวยกัน เอาละครับพี่น้อง สำนีนะครับมื้อนี้มื้อหลังสิพามากินเมนูหยังเดี๋ยวผมพาไปครับ พี่ดาพาชวดครับ อย่าลืมติดตามนะครับผม สิพาไปเลาะใสเดี๋ยวมื้อหลัง โปรดติดตามครับ สวัสดีครับ